โอเคนะครับก็สวัสดีเมื่อทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะคลิปนี้นะครับผมก็มีรหัสเน็ตฟรีตัวใหม่นะครับของ TrueMove นะครับตัวที่แรงนะมาอัปเดตในคลิปนี้เนาะสำหรับใครที่อยากจะได้เน็ตฟรีนะไปใช้งานนะครับตัวนี้ก็แนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ ตัวแรงๆนะครับจะอยู่ท้ายคลิปเลยนะตัวนี้ผมขออนุญาต spoil นะครับสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกผมก็ฝากเพื่อนเลื่อนไปกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์เนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมนะครับก็ฝากเพื่อนๆเลื่อนไปกดให้ด้วยนะครับช่องผมไม่มาอัปเดตในสองโปรเน็ตฟรีอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่อยากจะหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูคลิปได้ในช่องนะครับตัวนี้ก็กดเข้าไปแล้วก็จะมีคลิปเยอะแยะเลยนะครับที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ก็ไปดูกันได้นะครับก่อนที่จะไปทำนะครับตัวนี้สำหรับใครที่มีเงินในซิมนะครับตัวนี้ไม่ควรทำตามเลยเนาะถ้าเกิดมีเงินในซิมนะครับมีโปรเน็ตก่อนหน้านะครับตัวนี้ไม่ควรสมัครตามเลยเนาะถ้าเกิดเข้าใจนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มมาที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้านะครับดอกจันแปดเก้าสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะเน็ตส่วนมากนะครับในคลิปนี้นะครับจะเป็นเน็ตสามสิบวันเนาะระยะการใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะลองไปสมัครกันดูได้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่อาจจะสมัครไม่ได้เนาะเพื่อนๆอาจจะติดโปรเน็ตอะไรก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับตัวนี้สามารถที่จะยกเลิกได้เนาะโดยกดดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์นะครับสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะจะเป็นการยกเลิกในสองเน็ตก่อนหน้านี้เนาะทั้งหมดเลยนะครับที่เราเคยสมัครเนาะหรืออาจจะติดโปร อะไรต่างๆนะครับตัวนี้ก็เป็นการยกเลิกเนาะสำหรับใครที่ ไม่ได้นะก็ลองยกเลิกก่อนเนาะค่อยสมัครนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้านะครับดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน แปดเจ็ดสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะ เน็ตตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตห้าจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปแบบรวดเร็วเลยเนาะสำหรับใครที่สมัครได้ตัวไหนก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่สมัครไม่ได้นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็ ลองไปยกเลิกในสองแพ็กเกจเน็ตนะครับก่อนหน้านี้ก่อนเนาะหรือว่าไปยกเลิกโปรเน็ตก่อนหน้านี้ก่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดทำไม่ได้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน แปดสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะ สำหรับใครที่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเนาะ ก็จะเป็นดอกจันเจ็ดห้าห้านะครับดอกจันสามศูนย์สี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะก็เป็นเน็ตที่ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับตัวนี้สามารถนำไปดู TikTok ได้เนาะโอเคนะครับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์นะครับดอกจันแปด เก้าสี่เจ็ดสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตห้าจิกนะครับใช้งานได้ห้าวันเนาะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะลองไปสมัครกันดูได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้านะครับดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมเนาะ ตัวนี้นะครับก็เคยแจกในทุกคลิปเลยนะครับแล้วก็ ผมก็ใช้ตัวนี้อยู่เนาะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนที่สมัครได้นะครับในสองตัวนี้เนาะตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะตอนนี้ก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับ เน็ตที่จะมาแจกในคลิปนี้นะครับส่วนมากก็จะขึ้นต้นด้วยเก้าสามห้าเนาะก็จะเป็นเน็ตที่ยังใช้งานได้นะครับในส่วนของ เดือนนี้หรือว่าในปีนี้เลยนะครับตัวนี้สำหรับใครที่ไม่ได้นะครับก็แนะนำให้รอในสองคลิปหน้าเนาะเพราะว่าผมก็มาอัปเดตอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยเนาะเวลาที่ผมอัพคลิปก็จะได้กดเข้ามาดูเข้ามารับชมเป็นคนแรกๆเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกสี่ตัวสุดท้ายนะครับที่จะมาแจกในคลิปนี้เนาะ ก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้านะครับดอกจัน อ่าเก้าสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน แปดแปดสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปดู YouTube ดู TikTok ได้เนาะโอเคนะครับตัวต่อไปนะก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าห้าสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเก้าสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเหมือนกันเนาะ ในส่วนมากนะครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับระยะการใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนาะสำหรับใครที่สมัครได้ตัวไหนก็ยินดีด้วยเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สมัครไม่ได้เลยนะครับในคลิปนี้นะผมก็เคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับในช่องนะตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปอีกทีนะครับก็ลองไปดูคลิปนั้นได้เนาะเพราะว่า ก็ยังเป็นตัวที่ใช้งานได้ในเดือนนี้นะครับสำหรับใครที่ อยากจะดูนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับก็เป็นการอัปเดตหรือว่ารวมทุกตัวเลยนะครับที่ ใครที่ยังไม่เคยลองสมัครก็ไปดูกันได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตในสองโปรเน็ตฟรี TrueMove สิบสอง ตัวล่าสุดนะครับของ TrueMove นะก็เป็นเน็ต มาใหม่นะแล้วก็เน็ตใช้งานได้ในเดือนนี้นะสำหรับใครที่ได้ก็ยินดีด้วยนะสำหรับใครที่สมัครไม่ได้นะก็ต้องขออภัยเนาะ ผมก็จะมาอัปเดตอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ